ช่องละคนสทัสดีครับคลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาฉบับเลขทูนของอาจารย์ไอติมวันที่1ตุลาคม2568แนวทางลาวพัฒนาฉบับเลขทุ่งวันนี้5 0 3ถ้าชอบอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยอาจารย์ไอติมเรือนนาคาเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงๆปังปถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระครังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ